สวัสดีค่ะ จูนเจ้าของร้านจูนวินเทจช็อปนะคะ ขายของใน ไอ จี มาแล้วประมาณ สอง ปีค่ะ มียอดขายหลักแสนต่อเดือนนะคะ จูนไม่เคยยิง ad เลย ไม่ได้โฆษณาเลย ไม่ได้โปรโมทเลย ใช้ออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ จูนมีวิธีการนะคะ ที่จะมาบอกกับทุกคน แต่มันไม่สำคัญ คือมันก็สำคัญ แต่มันมันไม่สำคัญเท่าวิธีคิดอะค่ะ วิธีคิดมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จูนเปลี่ยนได้ ที่จูนได้ดีได้ ที่จูน จูนว่าจูนดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ จูนเปลี่ยนวิธีคิดก่อนค่ะ วิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โคตรของโคตรสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดอะ ความคิด เราไม่เปลี่ยนอารมณ์ความคิดและความรู้สึกของเราอะ ยังไงเรายังคงมีชีวิตเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิด อารมณ์และความรู้สึกของเรา เรายังคงเป็นที่คนที่หงุดหงิดอารมณ์เสียปิดบาสอยู่ ยังไงเงินก็ไม่อยู่กับเราค่ะ เพราะจูนเคยเป็นคนหนึ่งแล้ว ที่ปกติอะจูนขายของดีอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ขายของดีอยู่แล้ว แต่จูนมีอารมณ์ที่หงุดหงิดหัวเสีย เงินก็ไม่อยู่กับจูน จูนรู้เลยว่าทำไมจูนไม่มีเงินเก็บ เป็นเพราะว่าจูนเป็นเป็นคนแบบนั้น จูนก็เลยเปลี่ยนตัวเองใหม่จากคนที่หงุดหงิดอารมณ์เสีย คิดลบต่างๆนานาเลยค่ะ คิดว่าทุกอย่างมันยาก พอมาเจอครูสิตา มาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดูด จูนมีเงินเก็บค่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ปลดหนี้ให้แม่ได้ จากการที่เราเปลี่ยนวิธีคิด จากการที่เราเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของเราเพียงเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ ให้ไปเรียนมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน ค้นหาได้ทาง YouTube เลยค่ะ ของครูสิตานะคะ ดีมากๆเลย ให้เราไปเปลี่ยนวิธีความคิดของเราก่อนคือวิธีคิดของเราก่อนมันสำคัญกว่าวิธีกว่าวิธีการที่จูนจะบอกอีก ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิดอ่ะ คุณจะมีในหัวว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ คือมันจะมีแต่ในหัวว่าทุกอย่างมันยาก คือมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิด มันก็จะทำอะไร มันก็จะดูยากไปหมดอะค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ทำอะไรมันก็ง่าย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็รู้เลยว่าชีวิตของเรามันกำหนดเองได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ก็คงจะดูข่าวเศรษฐกิจ คงจะโทษเหตุการณ์ โทษสถานการณ์ โทษ โทษโควิด อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอจูนมาเรียนกฎวันกฎแรงดูดกับครูสิตานะคะ เรียนฟรีเลยค่ะที่หน้าเพจ ไม่โทษแล้วค่ะ รู้เลยว่าชีวิตของเรากำหนดเองได้ รู้เลยว่า เหตุการณ์สถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นภายนอกอ่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เหตุการณ์สถานการณ์มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย มันไม่เกี่ยวกับการที่เราขายดีหรือขายไม่ดี การที่เราขายดีหรือขายไม่ดี มันขึ้นอยู่อยู่กับตัวเราค่ะ เพราะเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเราเป็นแม่เหล็กที่คอยปล่อยคลื่นดึงดูดทุกอย่างเลย ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ สมมุติว่าคุณเคยคิดว่าขายขายคุณไม่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการขายของเนี่ยค่ะ แล้วคุณมาเรียนรู้วิธีการจากจูน วิธีการขายของ ไอ จี อะ ยังไงคุณก็ไม่ปังอะ คือแต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้จากการที่คุณบอกว่าคุณขายของไม่ดี แต่คุณเปลี่ยนใหม่ได้ เพราะที่ผ่านมามัน มันคืออดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราเปลี่ยนวิธีคิดได้ค่ะ อืม อาจอ่าเมื่อก่อนอาจจะเคยคิดว่าเงินหายาก แต่พอมาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด คุณเปลี่ยนวิธีคิด อนุญาตตัวเอง เปลี่ยนวิธีคิดอะค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าเงินมันหาง่าย แล้วคุณมาเรียนวิธีการอะคุณก็จะยิ่งปังมากๆเลย คือย้ำเลยนะคะ ให้ไปเปลี่ยนวิธีคิดก่อน เราจะเปลี่ยนนิสัยหรือสันดานของตัวเองได้ จากการที่เราฝึกฝนเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มันไม่ได้ใช้แค่เวลาเพียงแค่วันสองวัน หรือไม่ถ้าคุณตัดสินใจวันเดียวก็เปลี่ยนแล้วค่ะ อืม คือถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดอะยังไงคุณก็ปัง วิธีการที่ดีมันจะตามมาเอง ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดอะคุณจะรับสิ่งใหม่ๆ คุณจะรู้ว่ามันมีแต่ความเป็นไปได้ ทุกอย่างมันง่าย มันเป็นไปได้ ให้เราไปเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะคะ จูเรียน จูเรียน มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตา ค้นหาได้ทาง YouTube แล้วก็ แล้วก็ แล้วจูนก็เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดูดที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ทุกๆวันเลย เพราะว่า เพราะว่า จูนได้ดี เพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆ เรียนฟรีที่หน้าเพจอะค่ะ ถ้าไม่มีกฎจักรวาลกฎแรงดูดก็คงไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นจนตอนนี้คงปลดหนี้ให้แม่ไม่ได้ คงขายของไม่ดีเท่าตอนนี้ ยิ่งโควิดมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนคง คงไม่รู้จะยังไงแล้วค่ะ แต่ถ้าตอนนี้คือยอดขายดีมาก ยอดขายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากตอนที่ไม่มีโควิดอีกค่ะ อืม เป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนวิธีคิดค่ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปเปลี่ยนวิธีคิดก่อน ไป ไป ไปมองโลกเปลี่ยนใหม่ ไปเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อน มันเปลี่ยนง่ายค่ะ ถ้าเราอนุญาตนะคะ คนเราจะเปลี่ยนง่ายได้ขนาดนั้นหรอ ง่ายมากค่ะ ง่ายมากๆค่ะ อืม ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ